พรุ่งนี้เปิดตัวสบู่ตอนทุ่มหนึ่งนะเปิดตัวสบู่ตอนทุ่มหนึ่งสบู่บัวสีนะเป็นสบู่ตัวใหม่ที่ทำร่วมกับเบิ้ลปทุมราช ทาง TikTok ผม นะฮะแล้วก็อาจจะสลับไป TikTok ชาลอต TikTok เบิ้ลสลับไปสลับมา ทุกคนเร็วๆ ไปเร็วๆ ใครที่ต้องการความใสความตึงความขาวจบที่เซรั่มทองคำแท้60 บาท ทุกคน60 บาทนาทีสุดท้าย เร็วๆทุกคนทุกคนกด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 มาบูไฮ มาบูไฮ มาบูไฮ ทุกคนมาเร็วๆ ครีมทาฝ้าไม่ลดแล้วเหรอถูกที่สุดแล้วเพราะครีมทาฝ้ามันแพงมากทุกคน แต่ก่อนมันขายหลอดละตั้ง799นะ ทุกคนไปซื้อเถอะครับไปเร็วๆแต่เซรั่มทองคำหมดแล้วนะ หมดแล้วนะทุกคนโปรนี้ไม่มีแล้วนะเร็วรีบโกยก่อนโกยเอาไปเก็บไว้ไปทุกคน โกยเอาไปเก็บไว้1แถม2จ่าย180ส่งฟรีถ้ากระหลอดละ60 บาท ไปเร็วๆทุกคนไปเร็วๆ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 ใครซื้อ2ชุดเหลือหลอดละ50 กว่าบาททุกคนเร็วๆเป็นห่วงทุกคนนะตุนได้ตุนมีอายุ3 ปีนะครับ มีอายุ3 ปี เร็วๆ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 เร็ว5 4 3 2 1 5 4 3บอสคิดยังไงคนมง MUT สมุทรสงคราม ก็ เป็นไปตามข้อกำหนดของกองมั้งครับกองสมุทรสงครามเขาแจ้งมาอย่างนั้นเราก็ปฏิบัติตามเขาแล้วกันนะ ทุกคนเร็วๆไปกดก่อน ไปกดก่อนเร็วๆทุกคนรีบไปละเอาเร็วๆเหลือ20ชุดละกันทุกคนคนไทยขอคนละแชร์เร็ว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 ใช้ดีมากขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับเห็นไหมใช้ดีมาก สั่งตุนไว้เลยมันเก็บไว้ได้3 ปีทุกคนใส่ตู้เย็นเลยนะใส่ตู้เย็นเลยทุกคน ใส่ตู้เย็นเลยเนี่ย เร็วๆเม็กซิโกบราซิลไปเที่ยวกับอิงหลอดไปครับกดแล้วค่ะ เร็ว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 ทุกคนไปกดก่อน เร็วๆทุกคนไปกดก่อนเร็ว ทุกคนไปกดก่อนเหลือน้อยมาก เหลือน้อยมากเหลือน้อยมากขอแสดงความยินดีกับรางวัลขอบคุณครับ เปลี่ยนใครจะยินดีก็กดเซรั่มทองคำ1แถม2เหลือ60 บาทไปคนละชุด ทาเช้าเย็นนะทาเช้าเย็นเลยทั้งเช้าและเย็นทาเลย นะทั่วหน้าและรอบดวงตาและทาคงทาคอให้หมดเลยนะครับ ใครที่มีฝ้ากระจุดด่างดำมีสิวแผลหลุมสิวแดดลงแดดเลียนะครับจบเลยนะฮะบอกได้เลยว่าจบ นะฮะหายวับไปกับตาครับ ทุกคนเร็วรีบกดตะกร้ากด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 5 4 3 2เร็วทุกคนซื้อไปแล้วค่ะโอเคขอบคุณครับ มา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 5 4 3 2ไปเร็วๆทุกคน ทุกคนโอกาสสุดท้ายแล้วนะ ทุกคนต้องรีบกดสิกดแล้วชำระด้วยหรือปลายทาง180ได้3ขวดเหลือขวดละ60บาท15กรัมอันนี้ใช้แล้วนะทุกคนมันใช้แล้ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็วทุกคน เร็ว เร็ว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 ทุกคน ตุนไว้แล้ว5ขวดด่วนเลยนะครับด่วนเร็วทุกคน ดีมากน่าลองเลยทุกคนวิวันนี้คนดูไปไหนกันหมดล่ะกดแล้วครับสั่งแล้วขอบคุณครับ ช่วยเรื่องอะไรบ้าง ความดำทุกอย่างบนใบหน้าสิวฝ้ากระจุดด่างดำครับ สิวฝ้ากระจุดด่างดำนะฮะ ใช้เช้าและเย็นนะครับใช้เช้าและเย็นทาทั่วหน้ารอบดวงตาเป็นขวดเดียวกันใช้ได้หมดทั้งหน้าและดวงตาเลยใช้อยู่ค่ะ นะครับมาด่วนด่วนแล้วทุกคนรีบไปกดแล้ว มาเร็ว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  เร็วทุกคน5 4 3 2 1กดตะกร้าครับไป สั่งไปแล้ว303อย่าง339วิขอบคุณมากครับเร็วทุกคนอุดหนุนก่อน รู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เร็วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทุกคน ใช้ครั้งแรกก็รู้สึกดีเลย ผิวใสตึงกระชับขาวอย่างเห็นได้ชัด ทุกคนจากสวิตเซอร์แลนด์นะทองคำแท้จากสวิต นะฮะแล้วก็คาเวียร์แท้จากสวิต นะ แล้วก็ B3 แท้จากสวิต3อย่างเนี่ยทะลุทะลวงความดำทิ้งไปหมดนะฮะเหลือเฉพาะ ความสว่างกับความขาว ทุกคนเร็วๆคนไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย551คนแล้วอ่ะอีก10ชุดแล้วลงก็ได้อ่ะอีก10ชุด อีก10ชุด อีก10ชุดอ่ะมา สั่งซื้อแล้วค่ะโอเค ขอบคุณนะครับพรุ่งนี้ชาลอต X พี่เบิ้ลใช่ครับทุกคน X กันหมดเลยสั่งเยอะไม่รู้จะโอเคขอบคุณครับ โอ้นี่มัน สี่ทุ่มครึ่ง แล้วเหรอ ทุกคนเร็วๆไปกดตะกร้าก่อนเร็วกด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 เร็วมาตอนนี้แหละราคาถูก บอสต้องเล่าเรื่อง คนถึงจะมาเล่าเรื่องคนใช่แล้วเหมือนบอสเปล่าครับเหมือนเลยไปกดตอนนี้ใช้แล้วเหมือนเลย ไปกดก่อนเร็ว เล่าเรื่องคนเล่าเรื่องใครไม่รู้จะเล่าเรื่องใครละ เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว we love ป๊าป๊าฟิลิปปินส์สู้สู้ฟิลิปปินส์ congrats ทุกคนเร็ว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  เร็วเร็วครับ5 4 3 2 1ไป ทุกคนเร็ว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  วันนี้มีน้ำหอมอยู่ข้างล่างครับแต่ราคามันไม่ถูกผมก็เลยไม่เอาขึ้นมา ทุกคนเร็วช่วยกันกดตะกร้าก่อนนะครับทุกคนช่วยกันกดตะกร้าก่อนเร็ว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 830คนดูอ่ะเขาดูอะไรกันอยู่ตอนนี้ เขาดูอะไรกันอยู่เร็วทุกคนเขาดูอะไรกันอยู่ไปกดตะกร้าก่อนเร็วเหลือขวดละ60 บาท3ขวด180มิสเตอร์ณวัฒน์ already get the winner อะไรวะ ไคลี่โซโล่ อิงลอตวันนี้อะไรวะ บอสได้รางวัลอะไรโอ้โหจำชื่อรางวัลไม่ได้ ทุกคนเร็วๆ ไหนใครเป็นคนไทยพิมพ์ว่ารวยสิทำไมหายไปไหนหมดคนไทย คนไทยเร็วๆ996คนโอกาสสุดท้ายแล้วนะ ขวดละ60 บาท3ขวด180ขนาด15 ml ขนาด15 ml คนไทยพิมพ์คำว่ารวยนะฮะคนไทยพิมพ์คำว่ารวย นะครับคนไทยพิมพ์คำว่ารวยนะครับ บางคนบอกดู missworld อยู่ ใช่ไหมอ๋อเขาถ่ายทอดอยู่เนาะ ใช่ไหมครับ เอาเหรอ ใช่หรือเปล่า ทุกคนรีบไปกดตะกร้าก่อนเร็ว เร็ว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 กดตะกร้ากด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  กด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 เร็วทุกคนกดก่อนเร็วกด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  เร็วขวดละ เหลือ60 บาทครับโอกาสสุดท้าย สั่งแล้วค่ะความรัก โอเคขอบคุณนะครับทุกคนคุณเบบี้คุณเบบี้เร็วๆไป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 เร็วๆวันนี้60 บาทวันสุดท้ายแล้วนะใครจะรับตุนเลยเร็วรีบไปกด60 บาทเท่านั้นไปตุนเร็ว60 บาทไปตุนเลย ไปตุนเร็วไปตุนแล้ว ไปตุนเร็ว60 บาทโอกาสสุดท้ายแล้วทุกคนอุ้ยคนไทยไปไหนหมดอ่ะ คนไทยไปไหนหมด ถูกมากคุณเบบี้เร็วๆทุกคนเร็วๆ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 เร็วจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว เร็ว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 ทุกคนเร็วเร็วให้ เร็วเร็วทุกคนเร็วเร็วให้10 ขวด คนดูบอสเยอะนะโอเค ทุกคนเร็วไปกดตะกร้าก่อน ใครจะ report ผลมา report มา ยินดีกับรางวัลด้วยขอบคุณครับ เร็วๆทุกคน ไปกดกันเร็วไปกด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 คนละ2 ขวด3 ขวด2 ขวด3 ขวดอุ๊ย แบตจะหมดอะทุกคน แบตจะหมดแบตจะหมดแบตจะหมดทุกคน จะหมดแล้วอ่ะเร็วเหลือ7 ชุดเร็วทุกคน เหลือ7ชุดสุดท้าย7ชุดสุดท้าย7ชุดสุดท้ายเร็วทุกคน7ชุดสุดท้ายเร็วๆ7ชุดสุดท้าย7ชุดสุดท้าย มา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 7ชุดสุดท้ายมงกุฎจริงอยู่กับบอสใช่ไหมใช่ละครับ โอ้ วันนี้เขามี missworld เหรอใช่ไหมวันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ไปถึงไหนแล้วอะคุณมะนาวที่ไม่เปรี้ยวเขาไปถึงไหนกันแล้ว เขาไปถึงไหนกันแล้วทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเร็ว 1,300 คนดู ไปเร็วๆไปกดตะกร้าก่อน60 บาทครับใครมีฝ้ากระจุดด่างดำ เร็วๆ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 เร็ว top 4แล้วโอ้เยี่ยม เร็วๆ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 เร็วเร็ว อยากได้มามี3ห่ออุ้ย เร็วเร็วเร็วกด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  บอสน่ารักขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เร็ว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 ใครเข้าบ้าง top 4 เร็ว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  เร็ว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  ทุกคนไปเร็วเร็ว เซรั่มใช้ดีค่ะขอบคุณนะครับ ทุกคนเร็วๆเหลือ60 บาทเหลือ60 บาทเหลือ60 บาทเร็วเร็ว เร็ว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 เสียใจไหมที่เรเชลเป็นแบบนี้ก็นิดนึงครับ มามากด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  เร็วเร็ว เร็ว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  มา5 4 3 2 1กดตะกร้าครับ กดตะกร้ากดตะกร้า กดตะกร้า โปรโมทกดชเบลนะโปรโมทอยู่โปรโมทอยู่ โปรโมทอยู่ มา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 5 4 3 2 1ไป เร็ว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  วัดดอก วีนาไปวันไหนครับกำลังเช็คคิวกันอยู่นะครับ กำลังเช็คคิวกันอยู่ครับ5 4 3 2 1ไป วันที่4พี่ฟ้าไปไหนคะ ไม่รู้ไม่รู้ครับ ไม่รู้ไม่รู้ทุกคนเร็ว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  มา เขาประกาศผลหรือยัง เขาประกาศผลหรือยัง มา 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 อย่าง โปแลนด์น่า กลัวค่ะบอสทำไมอ่ะ เพราะว่าโปแลนด์เพิ่งมงไปไม่ใช่เหรอ โปแลนด์ก็เพิ่งมงไปนะโปแลนด์เช็คแล้วจะกลับไปโปแลนด์อีกเหรอ ไม่น่านะอ๋อโปแลนด์เป็นยุโรปเหรอที่ได้ และแอฟริกาใครได้ ไปเร็วรีบไปกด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 นวัดด็อกนวัดด็อกหลายด็อกแล้วมึง หลายด็อกแล้วนวัดหลายด็อกแล้ว บล็อกโลด ไป มา บล็อกไปแล้ว ทุกคนเร็วขวดละ60 บาท ลดอีกได้ไหมน้ำพริกโอ้ยนี่ลดสูงแล้ว179 บาทถูกมาก ทุกคนไปเอาน้ำพริกก็ได้ป่ะ เร็วๆทุกคน 1,300 คนดูใครต้องการหน้าใส หายจากสิวฝ้ากระจุดด่างดำเชิญนะฮะ เชิญเลยนะครับ เร็วๆอะไรวะเอธิโอเปียอ๋อเอธิโอเปีย เอธิโอเปีย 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 อู้ แล้วอเมริกาล่ะ แล้วอเมริโกยล่ะ อะไรวะ มาติเนีย ประเทศอะไรวะมาติเนีย มาตินิกหรือเปล่า มาตินิกหรือเปล่า มาติเนียมาติเนีย มาตินิกหรือเปล่า โอเค มาตินิก ทุกคนไปเร็วๆกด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  กดกดกดโบราณเพิ่งมงไม่มงหรอก แล้วทุกคนกดตะกร้าแล้วชำระเดี๋ยวนี้ เร็ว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  โอ้โห ไป ทุกคนเร็วๆอีก3ออเดอร์สุดท้าย3ออเดอร์สุดท้าย เร็วเร็วเร็ว มาตินิก มาตินิกประเทศมันเล็กมาก เล็กสุดๆเล็กสุดๆเล็กสุดๆ ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ไปครับไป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  คิดว่าเอธิโอเปียจับมือไทย เซรั่มทองคำทุกคนแก้ฝ้ากระจุดด่างดำเอาเลยจัดเดี๋ยวนี้จัดเดี๋ยวนี้จัดเดี๋ยวนี้ จัดเดี๋ยวนี้มาเร็ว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 อีก3ชุดสุดท้ายมา เร็ว โปแลนด์เขาเพิ่งมงอ่ะ เร็วเร็วเร็ว เย้ทุกคนเร็ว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  เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่สักครู่